สวัสดีค่ะ คันนี้นะคะเป็น RangerSport นะคะของพี่อภินันท์นะคะนี่ค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ นาได้ทำการแต่งนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นโทนกระจังหน้าสีดำนะคะ FORD Ford ตัดกับไฟ LED 3 จุดนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะไฟหน้าเปิดนะคะ C cam นะคะ นี่เลยสวยมากๆเลยนะคะกันชนล่างก็คือนาทำเป็นแรปดำให้กับลูกค้านะคะ นี่แล้วก็เซนส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อนะคะ เรียบ 4 นิ้วนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูล้อแม็กกันนะคะ คันนี้ก็คือนาใส่เป็นแม็กขอบ 20-44 เลยนะคะ แล้วก็ยางจะเป็นคอสมิทนะคะ 305/55 นะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะเข้ากันเลยนะคะ กับด้านข้างแล้วก็คิ้วล้อแล้วก็แม็กลาก็ได้ทำการยกสูง 2 นิ้วนะคะจัดทรงแล้วก็ใส่ลูกหมากกันโคลงนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนโช้คอะไรนะคะ ก็คือใช้โช้คเดิมเลย ก็คือนุ่มมากๆขับนิ่มเลยนะคะ ยก 2 นิ้วก็หล่อๆไปเลยนะคะ คันนี้ก็เดี๋ยวนาจะเตรียมไปส่งที่สงขลาหาดใหญ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวใส่รถสไลด์ไปเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวนาก็จะไปส่งมอบลูกค้าด้วยตัวเองนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากให้นาแต่งแบบไหนนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ จัดให้ตามงบประมาณเลยค่ะ ชอบแบบ หล่อจัดเต็มนะคะ หรือแบบหล่อเบาๆก็ แจ้งมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นาต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ